สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามร่วมกับ บริษัทสารสินไทยทัศน์ เบนซ์ทองหล่อ ธนาคารออมสิน เสนอ
คอปนำเสนอรายงานฉบับสมบูรณ์ระบุถึงที่มาของปัญหาความขัดแย้งและความรุนแรงทางการเมืองระบุคดีซุกหุ้นจุดเริ่มต้นความเคลือบแคลงในหลักนิติธรรมขอร้องทักษิณเสียสละยุติบทบาททางการเมืองเลขาธิการ โอ ไอ ซี เข้าพบนายกรัฐมนตรีขอให้รัฐบาลเสริมสร้างสันติภาพในจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยสันติวิธีขณะที่นายกรัฐมนตรียืนยันว่ารัฐบาลให้ความสำคัญทุกศาสนาและยึดถือแนวทางสันติวิธีในการแก้ไขปัญหามาโดยตลอดสถานทูตสหรัฐประจำกรุงเทพประกาศปิดชั่วคราวเพื่อรับมือเหตุชุมนุมในวันนี้หลังได้รับแจ้งจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าจะมีการชุมนุมบริเวณหน้าสถานทูตในช่วงบ่ายวันนี้โดยมีผู้เข้าร่วมชุมนุมหลายร้อยคนขณะที่ผู้นำเฮสบอลเลาะห์เรียกร้องให้ชาวมุสลิมในเลบานอนออกมาประท้วงอย่างต่อเนื่องต่อเรื่องของภาพยนตร์หมิ่นศาสนาอิสลามส่วนลิเบียจับกุมผู้เกี่ยวข้องเหตุโจมตีสถานกงสุลสหรัฐในเมืองเบงกาซีได้แล้วห้าสิบคนระบุชัดบางคนไม่ใช่ชาวลิเบียแต่เป็นสมาชิกกลุ่มอัลกออิดะห์
อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำในเช้าวันอังคารที่ สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ช่วงนี้กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนไว้เรื่องของฝนฟ้าตกหนักต่อเนื่องกันหลายวันนะคะ ปัญหาการจราจรติดขัดไม่ว่าจะเป็นถนนลื่น รถไปช้ารวมถึงน้ำท่วมขังหลายพื้นที่ทีเดียว เพราะฉะนั้นเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศช่วงนี้เป็นที่สนอกสนใจของท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งทีเดียวนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศเหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของน้องน้ำซึ่งหลายๆคนก็กลัวเหลือเกินว่าปีนี้น้องน้ำจะมาหรือเปล่าที่แน่ๆหลายจังหวัดมาเป็นประจำอยู่แล้ว ถึงเวลาน้องน้ำต้องมาเยี่ยมเยียน ปัญหาก็คือว่าน้องน้ำมาไม่ได้มีปัญหาอะไรมาแล้วก็ขอให้น้องน้ำไป แต่ว่าตอนที่เราจะเตรียมตัวรับมือปัญหาก็คือว่าเราจะเตรียมตัวอย่างไร มีปัญหานี้จะป้องกันอย่างไร มีปัญหานี้จะแก้ไขอย่างไร นั่นก็บอกว่าเป็นหน้าที่ของศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติที่จะให้องค์ความรู้ให้เราสามารถที่จะเตรียมป้องกันภัยต่างๆไม่ให้รุนแรงมากเกินกว่าที่ควรจะเป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะ ช่วงนี้ไปติดตามรายงานพิเศษกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วยคิดช่วยทำกันค่ะ
หลังเหตุการณ์ธรณีพิบัติภัยคลื่นยักษ์สึนามิเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า ห้าพัน คน สูญหายและบาดเจ็บอีกจำนวนมาก สาเหตุหนึ่งก็คือขาดการเตือนภัยที่มีประสิทธิภาพ ทำให้ประชาชนไม่ได้เตรียมการรับมือกับภัยพิบัติครั้งนั้น บทเรียนดังกล่าวทำให้มีการจัดตั้งศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติขึ้นทำหน้าที่บูรณาการข้อมูลเตือนภัย รวมทั้งวิเคราะห์ วิจัยปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ให้เข้าสู่ระบบมาตรฐาน และในขณะที่ประเทศไทยต้องเผชิญกับอุทกภัยครั้งร้ายแรงที่สุดในรอบหลายสิบปีเมื่อปีที่แล้ว สร้างความหวาดวิตกถึงสถานการณ์ในปีนี้ ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติทำหน้าที่อย่างไร เพื่อให้ความมั่นใจแก่ประชาชน ติดตามช่วงหน้าค่ะ
ท่านเป็นคนดีหรือเปล่า ถ้าเป็นคนดีมาที่เบนซ์ทองหล่อ ที่นี่คนดีขี่เบนซ์ไม่ต้องดาวน์ คันนี้เก๋งตู้เวียโน่มาใหม่ ตัวเล็กแต่ราคาใหญ่หรูหราสะดวกปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์ เบนซ์วีโต้มาใหม่ คันใหญ่แต่ราคาเล็กแค่สองล้านกว่าบาท มีซันรูฟด้วย สปรินเตอร์ ยี่สิบ ที่นั่ง คันยิ่งใหญ่ราคายิ่งเล็ก ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
เขียวหวานไก่ใส่อะไรถึงอร่อย
ทอง นี่ไง ทอง
กะทิถุงชาวเกาะพร้อมมอบสร้อยคอทองคำมูลค่ากว่า สามล้านบาท เพียงคุณส่งซองเปล่ากะทิถุงชาวเกาะวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมศกนี้
รีบๆกันหน่อยนะครับพี่น้อง
วันนี้เราพร้อมจะก้าวไปสู่อนาคตด้วย พี อี เอ Smart Grid โครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะที่จะเปลี่ยนให้ชีวิตยกระดับขึ้น ให้เรามีพลังงานไฟฟ้าสะอาดใช้ เปลี่ยนให้ทุกชุมชนสู่โลกแห่งอนาคต ให้ทุกจังหวะชีวิตสว่างไสวกว่าเดิม พี อี เอ Smart Grid การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ชุลมุนวุ่นรักไปกับชาวเป็นข่าว คู่หนึ่งจะบอกเลิก อีกคู่จะบอกรัก
แกก็รู้แล้วใช่ไหมว่าแกสองคนเนี่ยต่างคนต่างก็ชอบกัน
วันนี้ฉันจะคุยกับพี่โอม
มันต้องอย่างนี้จะเพื่อน
เกิดอะไรขึ้นนะคะ
รีบค้างอะมัน
มัน
มัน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 
สถานีบานฉ่ำศุกร์นี้ห้าทุ่มสิบห้ายาม
ช่วยคิดช่วยทำโดยยาหม่องตราถ้วยทองจากบริษัทถ้วยทองโอสถ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สามร้อยเก้าสิบเก้า วันจากธนาคารออมสิน
สถานการณ์น้ำจังหวัดสุโขทัยมีแนวโน้มดีขึ้นหลังปริมาณฝนตกสะสมลดลงแต่เขตเทศบาลยังมีน้ำรั่วซึมออกมาจากแนวบิ๊กแบ็กและผุดตามท่อเป็นจำนวนมาก ส่วนที่จังหวัดปราจีนบุรีและสระแก้วฝนที่ตกหนักต่อเนื่องทำให้มีน้ำป่าจากเขาสอยดาวและเขาฉกรรจ์ไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่ชุมชนและเส้นทางหลวงสายหลักศาลอาญามีคำสั่งในคดีการเสียชีวิตของนายพันคำกองคนขับรถแท็กซี่แนวร่วมนปช ระหว่างการชุมนุมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ว่าเป็นการยิงของเจ้าหน้าที่ทหารที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งสอช ปปชแถลงปิดคดีถอดถอนนายสุเทพเทือกสุบรรณย้ำเป็นความผิดสำเร็จในการเข้าไปก้าวก่ายแทรกแซงการทำงานของกระทรวงวัฒนธรรมขณะที่เจ้าตัวย้ำไม่มีเจตนาแทรกแซงข้าราชการด้านประธานวุฒิสภายอมรับเป็นเรื่องยากที่จะถอดถอนบริษัทญี่ปุ่นหลายแห่งพากันปิดโรงงานและสำนักงานในจีนชั่วคราวหลังเกิดกระแสประท้วงไปทั่วประเทศเนื่องจากกรณีพิพาทหมู่เกาะในทะเลจีนตะวันออก
เอาละค่ะกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันเพื่อเตรียมตัวสำหรับรับมือกับสถานการณ์ภัยทางธรรมชาตินะคะซึ่งวันนี้เราได้เชิญผู้แทนจากศูนย์ภัยพิบัติแห่งชาตินะคะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญพิเศษค่ะอาจารย์เกรียงไกรก่อวัฒนาค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้เชี่ยวชาญค่ะพูดถึงเรื่องหมายตอนนี้ภารกิจเริ่ม
สวัสดีครับ ครับ
หนักหนาขึ้นนะคะเห็นมีคือภัยศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาตินี่มีการออกประกาศเตือน
ครับ ครับ
อย่างที่เราเห็นเหมือนกับทางกรมอุตุนิยมวิทยาอยู่เหมือนกัน
ครับ
ถูกไหมคะท่านคะจะคือมีแยกกันยังไงระหว่างกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศรายงานสภาพอากาศกับศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาตินี่แบ่งแบ่งงานการประกาศยังไงคะท่านคะ
ก็อย่างนี้ครับ เวลานี้เนี่ย ที่ได้ตกลงกันนะครับ
ค่ะ
ทางกรมอุตุเนี่ยก็จะแจ้งเตือนถึง ลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นว่ามันจะเป็นอย่างไร
อืมทั่วไปโดยทั่วไป
ว่าพื้นที่ฮะโดยภาพรวมกว้างๆว่า
เออค่ะค่ะ
ในบริเวณภาคไหนเนี่ยจะเกิดมีฝนตกหนัก จะมีอะไรต่ออะไรเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
พอศูนย์เตือนภัยได้รับแจ้งจากทางกรมอุตุก็เอามาดู ถ้าฝนตกหนัก มีหลายพื้นที่เป็นบริเวณกว้าง หรือมีหลายหลายแห่ง อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมได้ ศูนย์เตือนภัยก็จะเข้าไปแจ้งเรียนเตือนให้พี่น้องประชาชนทราบว่าให้ระมัดระวังนะ
อืม อืม
พื้นที่นี้เนี่ยอาจจะเกิดน้ำท่วมได้
อื
น้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่ง
ม อ๋อ
หรือดินโคลนถล่มจากกรมทรัพยากรธรณีที่แจ้งมานะครับหน้าที่จริงๆก็ผมไม่อยากให้ประชาชนเนี่ย
ค่ะ อืม
มีความสับสน
อ่าเดี๋ยวจะสับสนค่ะ
นะเดี๋ยวจะสับสนก็คือหมายความว่ารับจากทางด้านกรมอุตุยังไงก็ฟังไปเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้ามันจะรุนแรง แล้วก็เป็นถึงภัยพิบัติเนี่ย
อืม
ศูนย์เตือนภัยก็พร้อมที่จะแจ้งให้ได้รับทราบนะครับครับ
อืมคือเพราะว่าทางกรมอุตุนิยมวิทยาเขาก็มีการประกาศอย่างเช่น เดินเรือควรงดออกจากฝั่ง มีคลื่นลมแรง
ครับ
ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งอะไรก็ว่าไปแล้วก็อาจจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง
ครับ
น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ซึ่งก็จะมีคำพูดเหล่านี้อยู่
ตอนหลังนี่กรมอุตุจะไม่แล้วครับจะไม่เตือนเกี่ยวกับน้ำท่วมน้ำและน้ำป่าไหลหลากน้ำอะไรแล้ว
คล้ายๆกัน จะไม่แล้วนะคะ อืมแยกส่วนกันเลย
ก็ครับก็ก็หมายถึงว่าทาง ทางผู้ใหญ่ก็อยากจะให้เรียกว่าถ้าเผื่อว่าเป็นเตือนเป็นภัยต่างๆเนี่ยให้ศูนย์เตือนภัยเป็นผู้ช่วยเตือนืเป็นผู้เตือน
อืม อ มเพราะฉะนั้นต่อไปนี้กรมอุตุนิยมวิทยาก็จะรายงานสภาพอากาศทั่วไปฝนตกกี่เปอร์เซ็นต์ที่ที่ไหน
รายงานสภาพ แล้วคาดการฝนตกหนัก
อ่า ค่ะ เรื่องน้ำเรื่องคลื่นไปแต่ถ้าเกิดว่า
ครับ ครับ จะมาเป็นภัย
เป็นเหมือนข้อมูลปฐมภูมิคือชั้นต้น
ใช่
และของเราคือเอามาวิเคราะห์ว่าถ้าฝนขนาดนี้
ใช่
คลื่นขนาดนี้จะเกิดภัยอันตรายอย่างไรบ้าง
ถูกต้อง
ประมาณนั้นนี่ออกต้องออกคู่กันไหมคะ
ครับ
หรือว่า
ก็
ต่างคนต่างแจกข่าวกันต่างกันไป
ก็ ส่วนใหญ่ก็ตามจากทางกรมอุตุ กรมอุตุก็จะแจ้งบอกก่อนอย่างที่พูดไปที่คุณสุริบูลพูดเมื่อกี้นี้พอเราเห็นว่าจะเป็นภัยปั๊บเราก็จะช่วยเสริมไปอีกทีหนึ่งว่าที่กรมอุตุบอกมาว่าที่ภาคกลางภาคตะวันออกจะมีฝนตกหนักนั้นก็จะเกิดน้ำท่วมได้แก่จังหวัดนี้นี้นี้อำเภอนี้ขอให้ระมัดระวังครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ่า ค่ะ ขั้นไหนถึงเรียกว่าเป็นภัยพิบัติวัดจากอะไรดูจากอะไรคะท่านคะ
ก็ ถ้าเป็นภัยพิบัติเนี่ยมันก็จะมีความเสียหายครอบคลุมเป็นบริเวณกว้างแล้วก็นอกเหนือจากเป็นเพียงพื้นที่เดียวนะครับ
อืม อ๋อ ต้องหนึ่งคือปริมาณพื้นที่
นะครับ ปริมาณพื้นที่เนี่ยกว้างมากกว่าหนึ่งพื้นที่ออกมาแล้วก็มีความสูญเสียเกิดขึ้นที่
มากกว่าหนึ่งพื้นที่ ค่ะ
หน่วยงานในท้องถิ่นเนี่ยไม่สามารถดำเนินการจัดการได้
เกินกำลังความสามารถของท้องถิ่นอ่า
เกินกำลังความสามารถครับของท้องถิ่นอาจจะต้องใช้ความพึ่งรัฐบาลกลางเป็นผู้สั่งการอย่างนี้เนี่ยก็จะต้องถือว่าเป็นภัยพิบัติเราก็จะต้องเข้าไปช่วยเท่าที่เราจะสามารถทำได้ครับ
ค่ะ ค่ะ อืม คือต้องวิเคราะห์จากพวกตัวเลขทางเศรษฐกิจด้วยไหมคะ ว่าอาจจะเกิดความเสียหายสูญเสียเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ หรือ ชีวิตและทรัพย์สินอะไรอย่างนี้ด้วยไหม
จริงๆก็ต้องจริงๆก็ต้องดูแต่ว่าเราก็คงไม่ได้ไปดูถึงขนาดสภาพเศรษฐกิจนะเราเวลานี้เราดูถึงเรื่องความสูญเสียจากชีวิตคนเป็นหลักด้วยนะครับ
อ่า ค่ะค่ะ
ก็ไม่อยากให้เกิดความสูญเสียเพราะว่าทรัพย์สินถ้ามันเกิดการเสียเนี่ยบางทียังซ่อมแซมได้
ค่ะค่ะ
แต่ชีวิตคนเนี่ยมันซ่อมไม่ได้เสียแล้วเสียเลย
อืม
ก็ผมก็ไม่อยากที่จะให้เกิดความสูญเสียทางชีวิต
ค่ะ ศูนย์เตือนภัยพิบัตินี้เตือนภัยอะไรบ้างคะ เพราะจะจำได้ว่าตอนตอนที่มีสึนามิเนี่ยแหละ เราได้ยินศูนย์เตือนภัยพิบัติมาตั้งแต่ปี
ครับ ครับ
สี่เจ็ด เนาะ
ครับ
สี่เจ็ด นะคะ ภัยอะไรที่ต้องต้องเตือนบ้าง
ก็ตอนต้นเนี่ยที่ตั้งศูนย์เตือนภัยนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อเกี่ยวกับภัยทางด้านแผ่นดินไหวและสึนามิ
อ่านี่เป็นหลักก่อนค่ะ
นะครับเป็นหลักก่อน
แผ่นดินไหวสึนามิแผ่นเดี๋ยวนะคะแผ่นดินไหวนี่ได้ได้ล่วงหน้านานไหมคะ
แต่ว่าพอผ่านมา แผ่นดินไหวจริงๆเนี่ยรู้ล่วงหน้าได้ไม่เยอะไม่ไม่นาน
คือ
ไม่นานแต่ถ้าสึนามิเนี่ยพอมันต้องแผ่นดินไหวก่อนและถึงจะเกิดสึนามิก็ยังพอมีเวลา
อ่าแล้วถึงจะมีสึนามิค่ะ อ่า
แต่ตัวแผ่นดินไหวเนี่ยเรารู้ล่วงหน้าแค่เป็นเพียงเป็นเพียงนาทีเท่านั้นเองที่จะรู้ว่ามันจะเกิดครับ
โอ้แล้วเราจะเตือนยังไงนะคะ
ครับก็ก็ก็เตือนค่อนข้างยากเป็นแผ่นดินไหวเนี่ยเป็นศาสตร์ที่เรียกว่าทั่วโลกเนี่ยก็พยายามศึกษา
ยากเนอะค่ะ ยังค้นคว้าอยู่อืม
เวลานี้มีอาจารย์มหาวิทยาลัยในในในกรุงเทพในในในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
ก็บอกว่า เริ่มเริ่มวิจัยเริ่มรู้แล้วว่าก่อนจะเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยมีแก๊สบางชนิดออกมาแล้วก็จะทำให้รู้ล่วงหน้าได้เป็นอาทิตย์เป็นอะไรก็ผมก็หวังครับ
อืม อ๋อ
ว่าในอนาคตเนี่ย เราอาจจะรู้ว่ามันจะเกิดแผ่นดินไหวได้ล่วงหน้าได้
จะได้เตรียมการอพยพได้ค่ะ
จะได้เตรียมการครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยกังวลใจมากนักเพราะว่าภัยจากแผ่นดินไหวในบ้านเราเนี่ย
น้อยหน่อย
น้อยเมื่อเปรียบเทียบกับภัยจากน้ำท่วมจากฝนตกหนัก
อืม อ่า ค่ะ
นะครับอย่างนี้เป็นต้น
อ่ะ เตือนภัยเรื่องของแผ่นดินไหวสึนามิเป็นภารกิจหลักหลังแล้วมีอะไรอื่นอีกไหมคะ
ครับ ครับ พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยแผ่นสึนามิหลังจากเกิดไปแล้วเนี่ยก็คงไม่เกิดกว่าจะเกิดอีกก็ไม่ทราบเมื่อไหร่นะครับ
อันนี้เขากำลังพยากรณ์ว่าอ่าวไทยจะเกิดสึนามิด้วย
ก็ ก็ผมว่าคนที่พูดก็พูดไปพูดไปแต่ว่าถ้าถามความเห็นของผมเนี่ย โอกาสในอ่าวไทยที่จะเกิดสึนามิเนี่ยเป็นไปได้น้อยมาก
อืม
น้อยมากเพราะว่าแผ่นแผ่นน้ำในทะเลในอ่าวไทยเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับทางที่อื่นๆแล้วเนี่ยค่อนข้างตื้น
ค่ะค่ะ
ค่อนข้างตื้นเพราะฉะนั้นสึนามิเวลาถ้าเกิดขึ้นเกิดแผ่นดินไหวในทะเลแล้วจะเกิดสึนามิเนี่ยเดินทางเข้ามาเนี่ยก็คงก็คงยาก นะครับหลายๆครั้งที่เกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ในมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็เกิดสึนามิแต่ก็ไม่สามารถเข้ามาในในอ่าวไทยได้เลยครับครับ
อ่าวไทยได้อ่าเข้ามาแบบ คลื่นบางๆมาก
ครับพอมาจริงเข้ามาจริงโตตกใจกันในที่ผ่านๆมานะครับแล้วเข้ามาจริงก็ห้าเซนสามเซนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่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 น่าเป็นห่วงแล้วครับ
ๆค่ะค่ะ ค่ะใช่ใช่ ไม่น่าเป็นห่วงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อมีอีกหลายเรื่องทีเดียวดิฉันเชื่อว่ามีหลายคนกำลังเริ่มมีคำถามว่าถ้าอย่างนั้นจะติดตามข้อมูลจากศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติได้ยังไงว่าต้องเตรียมตัว
ไม่อยากให้ครับ ครับ ครับครับ
แล้วนะอะไรอย่างนี้นะคะพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อค่ะ
ครับ
บัตรประจำตัวต้องตรงกับคนขับนะครับ แสดงป้ายด้วยถ้าไม่รับผู้โดยสาร
ไม่ทัน
ไม่ไปแล้วเปิดไฟว่างทำไม อย่าขับแบบนี้มันอันตรายพบเห็นแท็กซี่ทำผิดกฎช่วยกันโทรหนึ่งห้าแปดสี่
กรมการขนส่งทางบกเข้มงวดตรวจจับเมื่อพบการกระทำผิด
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยา คุณพ่อก็จะพามาที่นี่ ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอด เพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีน เภสัชกรก็มีความรู้ พนักงานก็เป็นกันเอง มั่นใจได้อย่างนี้ เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้าน ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาและสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่น สี่แยกวัดตึกถนนเยาวราช เวชพงศ์โอสถ
อุ้ยสมัครบัตรออมสินวีซ่าเดบิตสมาร์ทไลฟ์ดีกว่าครับ อุ่นใจกับความคุ้มครองชีวิตจากอุบัติเหตุสูงสุด ห้าแสน บาท ไร้กังวลกับค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุสูงสุด สองหมื่น บาทต่อครั้ง บัตรออมสินวีซ่าเดบิตสมาร์ทไลฟ์ของธนาคารออมสินที่มาพร้อมสิทธิประโยชน์เหนือระดับ
ไม่ต้องหวานบอกแล้วไงไม่ชอบหวาน
โอ้ตายแล้วคุณพี่ใจเย็นๆค่ะ
ค่อยๆพูดกันดีกว่าค่ะ
อย่างนี้คุยกันดีกว่าไหมคะพี่คะ
อุ้ยเลิกเสพติดน้ำตาลเลิกหวานก่อนเป็นโรคค่ะน้อง
เอา
อ๋อ
ติดตามวันอังคารนี้ค่ะ
ติดตามวันอังคารนี้ค่ะ นึกว่าทะเลาะกับผัวนั่นน่ะ
ไม่ใช่ค่ะบอกให้เขาว่าไม่ต้องหวาน
อังคารนี้มาชิมน้ำพริกมะกรูดสูตรโบราณบายกระประพฤกษ์กับเคป๊อปติดตามกับแจ๋ว เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะ
ช่วยคิดช่วยทำโดย ฮิราคาวาแผ่นเจลรองนอนเย็น ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชคงโอสถ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สามร้อยเก้าสิบเก้า วันจากธนาคารออมสิน
ตอนนี้ก็เริ่มมีน้ำท่วมหลายพื้นที่แล้วนะคะ สุโขทัยเองตอนนี้ ซี พี เอฟ เขาไปช่วยเหลือคนที่กำลังประสบภัยนำไข่ไก่สด สามพัน ฟอง แล้วก็ผลิตภัณฑ์ไก่สด หนึ่งพัน กิโลกรัมไปผ่านมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากนะคะ สภากาชาดไทยไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย ตอนนี้ทางฟาร์มแล้วก็โรงงานก็วางแผนป้องกันอุทกภัย คือเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่
ครับ
ล่าสุดทาง ทางหน่วยงานศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติก็บอกว่ามีการเตือนเตือนเรื่องของภัยธรรมชาติตรงนี้แล้วเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับเราก็ก็เตือนมาตลอดนะครับแต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าภัยธรรมชาติเนี่ยพอเวลามันแรงขึ้นเป็นภัยพิบัติเนี่ย
อืม
มันบางพื้นที่มันก็ใช้เวลาในการที่จะให้มันกลับมาอยู่ในสภาพเดิม
อืม ค่ะ สุโขทัยนี่ล้างกวาดไปแล้วนะคะมาอีกรอบหนึ่ง
อย่างสุโขทัยเนี่ย
น่าสงสารมาก
วันที่น้ำเจาะเข้าไปใต้ใต้ใต้พื้นเนี่ย
อ่า ค่ะ
ผมก็ติดต่อกับผอ.สถานีของกรมอุตุนะครับที่สุโขทัยก็คุยกันก็บอกโอ้โห
ค่ะ
เพราะว่าผมเคยทำงานอยู่ที่กรมอุตุก่อนที่จะมาอยู่ศูนย์เตือนภัยก็บอกบอกว่าโอ้โหน้ำตอนนี้มันแรงผมก็บอกบอกโอ้โหคงจะยากแล้วกว่าจะทำได้พอมันเจาะทะลุเข้ามา
อ่าค่ะ
ก็รัฐก็ที่บ้านเมืองก็ใช้เวลานานนะครับกว่าที่หลายวันกว่าจะทำให้มันเข้าสู่สภาพปกติ
ค่ะ อือฮึ
นี่เมื่อคืนเคยเห็นได้ข่าวว่าอีกแล้วเอออีกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
แตแตกแล้วอ่าค่ะคือ
ก็
คือน้ำเนี่ยมันมีรูนิดนึงนี่มันทะลุทะลวงต่อไปได้หมดเลยเนี่ยสู้กันยาก
ไม่ไม่ไม่ทราบจะพูดไง ครับ ก็กรรม ก็กรรมวิธีในการป้องกันภัยก็ต้องพร้อม alert อยู่ตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมง
คืออย่างว่าสำคัญคือถ้าประชาชนเรารู้จักวิธีในการป้องกันตัวเองได้อันนี้น่าจะดีที่สุด
ครับ
เพราะว่าเราไปหวังพึ่งรอรัฐบาลรอใครมาช่วยนี่ลำบากศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติเห็นบอกว่าตอนนี้เน้นกำลังให้เน้นเรื่องของการให้ความรู้กับประชาชนใช่ไหมคะ
อืมอืม อ๋อ ก็อย่างนี้ครับตอน โครงการของเราเนี่ยเราเราทำไว้ทุกปีเลยนะคะในปีนี้เนี่ยขณะนี้เนี่ยก็มีการ
ค่ะ
สร้างเขาเรียกว่าโครงการสร้างองค์ความรู้เพื่อเกี่ยวกับภัยพิบัติ
อืมค่ะ
ก็คือหน้าที่ก็คือออกไปมีการ จัดสัมมนาให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนตามจังหวัดต่างๆในปีนี้เนี่ยเราตั้งขึ้นมา
อืม อ๋อ
ยี่สิบ จังหวัดนะครับ
เป็นจังหวัดที่อยู่ในกลุ่มเป้าหมายมีภัยธรรมชาติหรือว่าไงคะ
ยี่สิบจังหวัด ครับก็ก็เลือกไปครับทีละยี่สิบ
ค่ะ
เพราะว่างบประมาณที่เราได้เนี่ยเราคงไม่สามารถที่จะออกไปทำทั้งหมด เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก จังหวัดได้
อาค่ะ
ก็ไปทีละนั่นทีละที่เท่าที่สามารถกระทำได้
ที่ดู ค่ะ
ในปีนี้เนี่ยก็ออกไปทั้งหมด ยี่สิบ จังหวัดในขณะนี้นี่กำลังอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวพอเสร็จจากรายการนี้ผมก็จะต้องไปที่อุดรธานีเสร็จจากอุดรก็จะมาที่หนองคาย
อืม อุดรค่ะ ค่ะ อ๋อ แต่ที่ก่อนหน้านี้มาเนี่ยไปจังหวัดที่ท่วมอยู่เนี่ยนะคะใช่ไหมคะพิษณุโลกนครสวรรค์ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทอง
ก่อนหน้าก็ ครับ ก็ไปสร้างองค์ความรู้ก่อนทั้งนั้นนะครับ ครับ
อยุธยา อ๋ออันนี้มาทางอีสานละ
ครับ ครับ
เริ่มมาทางอุดร
อุดรหนองคาย
หนองคาย
นครพนม
อืม
นะครับแล้วพอเสร็จแล้วต่อไปก็จะลงมาภาคตะวันออกที่จันทบุรี
ค่ะ อ๋ออันนี้ก็น้ำเยอะน้ำป่ามาเยอะเหมือนกัน
ครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็จะลงไปภาคใต้นะครับ
อืมชุมพร สุราษฎร์ พังงา ภูเก็ต สงขลา สตู สตูล ตรัง กระบี่คือเวลาไปนี่ให้ให้ความรู้เรื่องอะไรบ้างคะ
ครับ เราก็ให้ความรู้ว่าพื้นที่ของท่านเนี่ยจะมีภัยพิบัติอะไรแล้วถ้าเกิดภัยพิบัติท่านควรจะทำอย่างไร
ค่ะ แปลว่าแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
อ่าวิเคราะห์เลยว่าจังหวัดนี้ระวังเรื่องนี้เรื่องนี้อ่า
ครับ ครับ แล้วเสร็จแล้วแล้วก็ไปสร้างเครือข่ายประชาชน
อ๋อค่ะ
สร้างเครือข่ายก็คือหมายความเราไปเปิดเปิดรับสมัครขอให้พี่น้องมาสมัครเป็นสมาชิกแล้วก็เป็นเป็นเครือข่ายของเราโดยที่ว่าถ้ามีภัยขึ้นมาท่านท่านแจ้งเข้ามาเราก็แจ้งกลับไปยังท่านอะไรเงี้ยเพราะว่าภัยพิบัติเนี่ยมันจะต้องมีเครือข่ายมี
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ใช่ ช่วยกันเป็นหูเป็นตาใช่ค่ะ
ช่วยเป็นหูเป็นตา เพราะภาคประชาชนเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าคนที่เขาอยู่ใน
อะฮะ
ในพื้นที่เนี่ยเขาจะรู้ดีกว่าเรารู้ดีกว่าเรามาบางทีมาบอกว่าแหมโอ้เราบอกรอแต่ปริมาณฝนเอ๊ะฝนก็ตกลงมาที่บ้านเรายังไม่ถึงร้อยมิลลิเมตรเลยแต่ว่าจริงๆแล้ว
รู้ก่อนคนอื่นใช่ อืม
ชาวบ้านเขารู้ก่อนแล้วเพราะมันตกอยู่ข้างบนแล้วมันกว่าจะไหลลงมา
ค่ะค่ะ แล้วความรู้ที่ให้จะให้เรื่องอะไรบ้างนะคะนอกจากเป็นเครือข่ายแล้ว
ก็ ครับเป็นเครือข่ายก็สร้างองค์ความรู้ให้ความรู้ว่าถ้ามันมีภัยเนี่ยควรจะทำอย่างไรนะครับภัยเนี่ยมีภัยอะไรบ้างในอีสานก็จะมีภัยเรื่องเกี่ยวกับภัยแล้งภัยเรื่องเกี่ยวกับภัยจากน้ำท่วม
อืม อา ค่ะ
จากพายุเข้ามานะครับอย่างนี้เป็นต้น
อ๋อ ก็จะบอกว่าถ้าพายุมาต้องเตรียมตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ยังไงอย่างงี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็มาช่วงไหนแล้วก็มาช่วงไหนเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
ก็ต้องระมัดระวังอย่าได้ประมาท
อืม
นะครับ กว่าฝน
ยก ยกของขึ้นได้ยกไปก่อน <chuckles>
ครับก็เตรียมการไว้ก่อนบางคนเนี่ยผมก็จะพยายามไปไปให้ความรู้ว่าอย่าไปหวังพึ่งจากทางรัฐอย่างเดียว
เตรียมอืม ใช่ ใช่ค่ะพึ่งตัวเอง
เราต้องเตรียมตัวของเราไว้ก่อน
อืม
นอกเหนือจากที่ผมเรียนแล้วโครงการสร้างองค์ความรู้แล้วก็จะมีโครงการอีกอันหนึ่งก็คือโดยที่เอกชนเป็นผู้ทำ คือโครงการเยาวชนเกี่ยวกับภัยพิบัติ
อืม อ๋อค่ะ
ฮะ
ๆ
ก็มีมีมีเอกชนเขาทำนะครับแล้วก็ขอให้ทาง
ค่ะ
ศูนย์เตือนภัยเนี่ยจัดวิทยากรออกไปสร้างองค์ความรู้ไปตามโรงเรียนต่างๆ
ไปขอองค์ความรู้ อ๋อ เอ๊ะถ้าเราสนใจอยากเข้าไปดูข้อมูลของศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติเข้าไปได้ใช่ไหมคะมีเว็บไซต์
ได้ครับได้ครับ ก็เข้าไปดูเว็บไซต์ เอ็น ดี ดับเบิลยู ซี ดอทจีโอ
เอ็นดี
ดอท ที เอช
อ่ะขึ้นหน้าจอให้แล้ว
นะครับเอ็นดี
แล้วก็มี
ดับเบิลยู ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช
นะต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์เกรียงไกร
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีครับ
วัฒนานะคะมาให้ความรู้เราจะได้เตรียมการมีข้อมูลเบื้องต้นเอาไว้เกิดอะไรขึ้นมาจะได้ทันท่วงทีด้วยกันละกันเดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำกันปิดท้ายที่ทางข่าวในวันนี้วันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนพรุ่งนี้กลับมาพบกับอาจารย์สุขุมทั้งสองท่านสวัสดีค่ะ
ครับ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ เด็กคิดเด็กทำ ขอนำเสนอสารคดีชุด แปดสิบสี่ เหรียญกษาปณ์แห่งองค์ราชัน วันนี้เป็นเรื่องราวของเหรียญที่ระลึกอุทยานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีค่ะ
ข้าวของเครื่องใช้ที่จัดแสดงอยู่ในบ้านหลังนี้จำลองขึ้นตามรายละเอียดในหนังสือแม่เล่าให้ฟังพระนิพนธ์ในสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เพื่อให้เห็นบ้านเดิมของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเมื่อครั้งทรงพระเยาว์ อันเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเขตคลองสานกรุงเทพมหานครที่จัดสร้างตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะอนุรักษ์อาคารเก่าซึ่งมีลักษณะใกล้เคียงกับบ้านของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีณที่ตั้งอันเคยเป็นนิวาสถานเดิมคือย่านวัดอนงคารามไว้เป็นพิพิธภัณฑ์เทิดพระเกียรติและเป็นสวนสาธารณะระดับชุมชน และในโอกาสนั้นมูลนิธิชัยพัฒนาได้จัดทำเหรียญเพื่อมอบเป็นที่ระลึกแก่ผู้บริจาคเงินสมทบทุนก่อสร้างโดยจัดทำเป็นเหรียญทองคำเงินและทองแดงมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระรูปสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประดิษฐานอยู่ด้านหน้าส่วนด้านหลังเป็นภาพจำลองของอุทยานเฉลิมพระเกียรติ ปัจจุบันนี้ประชาชนทุกเพศทุกวัยได้ใช้พื้นที่บริเวณนี้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจจัดกิจกรรมรื่นเริงรวมถึงจัดแสดงนิทรรศการอบรมศิลปะงานฝีมือท่ามกลางธรรมชาติสมดังพระราชประสงค์
วันนี้ต้องติดตามที่ประชุมวุฒิสภาจะลงมติว่าจะถอดถอนนายสุเทพเทือกสุบรรณตามที่ปปชชี้มูลความผิดหรือไม่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นำทีมสสภาคใต้ร่วมประชุมหารือแก้ปัญหาไฟใต้กับนายกรัฐมนตรีและหน่วยงานด้านความมั่นคงที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจะพิจารณาการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการระดับสูงต่อเนื่องโดยเฉพาะตำแหน่งปลัดกระทรวงคมนาคม